บ ฮะ บ่แม่นหยังคาบแต่บักโหดมาเล่นพี่น้องแต่ละมื้อเบิ่งแหน่ นี่ เพิ่นสินอนเฝ้าบักโหด ถ้าเบิ่งมันสิคาบมาเล่นบ่ฮะนี่ นะ โอ้ย สาวตูบหมูบเอ้ย จักหน่อยก็คาบมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนั่น คาบมาก็สิเอามาปลงไว้ เบิ่งสิปลงเบิ่งมันสิปลงบ่ นั่น โอ้ย <laughs> บาดนี้เฮาโยนไปเบิ่งเด้อครับมันสิโยน โยนไปปลงไว้นี่บ่แม่นหยังเด้แน่ถ้าเบิ่งมันสิปลง ปลงไว้นี่บ่แม่นหยัง มาอยากให้เฮาโยน พู้นน่ะผู้ใดเขียนคิ้วให้ โอ้ย สร้างมาจากไสน้อมาเขียนคิ้วให้พู้นน่ะ <laughs> โอ้ยปลงไว้นี่อยากให้เฮาโยน พู้นเบิ่งสิโยนพี่น้องพู้น พู้น โยนไปก็สิแล่นมา เบิดมื้อเบิดเว็นบ่เฮ็ดหยัง เอาแต่บักโหดมาปลงไว้ให้เฮาโยน เฮาบ่โยนก็เอาดังมาดูดเฮาครับ นั่น เบิ่งสิโยนบัดสองบาดนี่ พู้น ถ้าเบิ่งสิเอามาปลงให้เฮาคาบ โอ้ยสิเอามาปลงให้เฮาโยนอีก โอ้ย เบิดมื้อเฝ้าแต่บักโหด ตูบหมูบบ่เมื่อยซะบ่ ฮะ บุญหลง บุญหลงนอน บุญหลงกับเจ้าดงนอนครับมื้อนี้บ่ได้ออกไปป่า แม่นหยังอีหล่าบ่เมื่อยบ่ตูบหมูบ นี่หนู นี่ของหนูบ่ ฮะ หนูบ่เมื่อยซะบ่ ฮะ ตูบหมูบบ่เมื่อยบ่ขอหน่อยคันว่าขอหน่อยก็สิฮ้อง ขอหน่อยตูบหมูบขอหน่อย โอ้ ขอหน่อย ขอหน่อยเร็ว ขอหน่อย เร็ว ตูบหมูบ ขอหน่อยเร็วโอ้ยเบยขอหน่อยเร็วไม่โยนแล้วไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจแล้ว ตูบหมูบ ขอหน่อย ไม่เลิกสนใจแล้ว ไม่สนใจแล้ว ตาเบิ่ง โอ้ย โอ้ยปานบนบ่เมื่อย บ่เมื่อยซะบ่ ฮะ อันนี้ เอามานั่นๆๆเอามา ขอหน่อยนี่ขอหน่อยตุบักหูดหนูนี่ ต้นบักหูดอยู่ข้างเถียงครับแม่ๆครับ เพิ่นก็สิเอามาให้เราเล่น จักหน่อยก็เอามาปลงไว้อีกครับเบิ่งเด้อ ท่าเบิ่งครับ ปลงให้เราโยนแล้วก็สิแล่นไปคาบมานั่น พู้น น่ะคาบมาปลง โอ้ย โอ้ย ไป ไปอีกพู้น โอ้ย จะเป็นคักเนาะ ปานบ่เมื่อย ปลงได้บาดนี้ นั่น ไปเบิ่ง นั่นเพิ่นย้านเราเอาโอ๊ย ปานนี้อยากให้เราโยนเล่นปลงเด้หั้นนี่น่ะ โอ้ยสาวตูบหมูบ สาวตูบหมูบ หนูบ่เมื่อยซำบ่หนูบ่เมื่อยซำบ่ หนูบ่เมื่อยดอกค่ะไปเอิ้นบุญหลงบุญหลงนอนครับ พู้นบุญหลงนอนอยู่ใต้แคร่พู้นครับกับเจ้าดง พู้น พู้น เพิ่นเย็นเพิ่นน้ำฝนลงไหลลงมาหั้นเพิ่นเย็นดง หลง หลงเอ้ย หลงเอ้ย บุญหลง บุญหลงเอ้ย บุญหลง บุญหลง ดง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  ว้าย
ใครเรียกเราเอ่ย
หลง หลง โอ้ย กำลังใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ยหัวอาหารก็เบิดแล้วเพิ่นว่า กินข้าวปั้นข้าว ผมเย็นสบายครับ บุญหลง ดงดง ดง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  ครับมื้อนี้บ่ได้ไป ดงไปป่าครับ นั่งเฝ้างัวอยู่พู้นพี่น้อง โอ้ย ก็เฮ็ดกับข้าว เย็นสบาย เจ้าบุญหลงกับเจ้าดง คิดฮอดคิดถึงเด้อครับ มื้ออื่นจั่งสิออกดงออกป่าครับ ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ สองสหาย